สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะ แก้วมีผลิตภัณฑ์ของ Karmart นะคะแบรนด์ Cathy Doll มาพูดถึงกัน ถ้าใครที่ได้ดูเปิดเธอไปก็น่าจะเห็นแล้วว่าเป็นเยี่ยงไรบ้างนะคะ ก็จะมาพูดถึงนี่เลยนะคะ ก็คือ 3 ตัวเด่นๆนะคะ เกี่ยวกับผิวหน้านะคะ แล้วก็ยังมีอีก 2 ตัวที่เกี่ยวกับผิวตัวด้วยนะคะ นี่คือเป็นแบบเดียวกันแต่ว่าแล้วแต่คุณนะคะว่าชอบแบบไหนจะเลือกแบบไหนเอายังไงดีนะคะ มีหัวแปรงหรือว่าแบบโฟมมูสล้างหน้าอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีพรีเซนเตอร์เป็นนี่ค่ะ mentor ถ้าใครที่ดู The Face นะคะ แต่อีฉันไม่ได้ดูที่คิดนั่นเองนะคะคิดหอวังนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ลายนี้ทั้งหมดเลย ตัวหลักๆของเขาก็คือเขามีตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นมูสล้างหน้านะคะ เขาชื่อว่า Ready to White นะคะ 2 in 1 Bubble Mousse Cleanser นะคะ เขาก็เป็นแบบ clean ทำความสะอาด makeup ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ล้างเป็นโฟมล้างหน้าเช้าเย็นปกติก็ได้นะคะ อันนี้เป็น Ready to White Milky White Cream Pack นะคะ ก็เป็นมาร์กนั่นเองนะคะ ใช้มาร์กผิวหน้านู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายสถานที่กันไปนะคะ แต่ว่าพูดคร่าวๆก่อน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็น Ready to White Boosting Cream ก็เป็นตัวสุดท้ายในการบำรุงผิวหน้าจะเอามาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเราย้ายกันไปในตอนเช้าๆแก้วอาจจะง่วงนิดนึงนะ อันนี้ก็ตอนกลางคืนอีก ผมก็ไม่ได้สระอีกช่วงนี้คือชีวิตแบบดูวุ่นนะ แล้วดูกินเยอะด้วยดูหน้าใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่าอย่าได้แคร์โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้แล้วก็หลังใช้แก้วพูดยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ คือจริงๆแล้วถ่ายไว้ก่อนแล้วนะคะ ก็ไปดูเลย คือ2ตัวนี้คือตัวเดียวกันแหละ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าคนอยากจะมีแปรงด้วยหรือว่าอยากจะแบบเดี่ยวๆอย่างนี้นะคะ เขาจะล้างเครื่องสำอางแล้วนะคะ เขายังช่วยให้ผิวควบคุมความมันนะคะขจัดสิ่งสกปรกเราใช้ตัวนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าไอหัวแปรงแบบนี้เรายังไม่เคยใช้ เดี๋ยวเราก็มาลองใช้กัน วิธีการเปิดก็เปิดอย่างนี้ ปึ้มแบบนี้นะคะเห็นหรือเปล่านี่นะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมนะคะแพคเกจจิ้งนี่เขาก็จะมีผลไม้นู่นนี่นั่นนะจะมีวิตามินซีช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสแล้วเขามีพวกเกรปฟรุตนะคะ แล้วก็ white grape นะคะ คือก็เป็นแบบ ส่วนผสมที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง คุณสมบัติเข้าสู่ผิวหน้าก็ควรใช้ เป็นเวลาสักพักหนึ่ง ไม่ใช่แบบล้าง2 วิก็ล้างหน้าเลย ใช้ในแบบที่แก้วใช้แล้วกันนะคะ อันนี้ ถูๆไปโอ้ยดีงามนะ แล้วมันก็เก๋ด้วยพอบีบนิดนึงมันก็ออกมาแล้ว ถ้าจะแบบว่าคิดว่าอยากจะลองทั้งอย่างสองอย่างก็ซื้อแบบแปรงก็ได้นะ คือถ้าอย่างเงี้ยก็บีบออกมาแล้วก็ใช้มือก็ได้เช่นกันไปล้างหน้าก่อน นุ่มเลยแล้วรู้สึกว่ามันนุ่มจริงเดี๋ยวเราจะมาร์กหน้าจริงแล้วเราลองจนแบบแกะไปจนกล่องยับแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือเคยลองแล้วครั้งสองครั้งมาร์กนะคะ ที่เขาเคลมว่ามาร์กผิวกระจ่างใสใน3 นาทีนะคะ เขาจะมีตัว whitening brightening แล้วก็ moisturizing แล้วตัวสุดท้ายก็ช่วยในเรื่องรูขุมขนนั่นเอง packaging เขาก็น่ารักตามสไตล์ Cathy Doll นะคะนี่คือเนื้อของเขานะคะ คือดูเข้มข้นมาก เจ้มจนจริงๆนะคะ แบบนี้หอมนะคะ ส่วนผสมหลักเขามีทับทิม แล้วก็มีตัวที่แก้วชอบคือว่านหางจระเข้ มีชาเขียว แล้วก็มีพวกตระกูลเบอร์รี่นะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอะไรอย่างนี้ ส่วนผสมเขาแบบเฮ้ยดีงามนะคะ เดี๋ยวเราจะ พอกไว้เลย คือจะบอกว่าตัวมาร์คคือหอมมากจริงๆ คือใช้มา2ครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้ครั้งที่3ก็รู้สึกว่า เฮ้ยกลิ่นมันแบบมันโดน มาถึงคอด้วยก็ได้นะคะ จะได้ผิวหน้าดูสม่ำเสมอยันคอ จะบอกว่าถ้าใครที่แบบเฮ้ยใหญ่ๆเดี๋ยวก่อน ฉันจะเชื่อเธอดีไหมแก้วคิดว่าเขาน่าจะมีพวกแบบขายแบบอย่างเงี้ยเล็กๆอย่างเงี้ย น่าจะตามเซเว่นก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าน่าจะตามช็อปของ Karmart หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มีหรือเปล่าก็ลองไปดู ลองเอามา test กันก่อนก็ได้เล็กๆเขาก็มีนะจ๊ะก็ระหว่างรอ3นาทีเราอาจจะนวดหน้าไปด้วยก็ได้นะ ให้หน้าตึงกระชับหรือว่าให้มันแบบว่าซึมเข้าสู่ผิว ก็ครบ3นาทีแล้วเดี๋ยวไปล้างหน้า แต่รู้สึกว่าผิวมันแบบมันดีขึ้นนะคะ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วขอเช็ดหน้าแป๊บนึงตัวนี้นะ หลังจากที่เราล้างหน้าบำรุง มาร์กหน้าให้ขาวกระจ่างใสแบบนี้ เราก็ต้องมาบล็อกผิวนะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาชื่อว่า Cathy Dall Ready 2 White นะคะ White Boosting Cream Whitening Brightening Moisturizing แล้วก็ช่วยเรื่องรูขุมขนนะคะ เขาขายที่เซเว่นแล้วก็Karmart Shop Catalog Friday นะคะ Family Mart แล้วท็อปทุกสาขาโหเยอะมาก แล้วก็มีวัตสันบูธเทสโก้โลตัสบิ๊กซีโหคือหาซื้อง่ายจริง EVEANDBOY ก็มีแล้วก็มีร้านที่แก้วอ่านไม่ออกอีก108ช็อปนู่นนี่นั่นนะคะ คุณสมบัติหลักๆก็คือตัว Starlight นะคะ หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือช่วยในเรื่องผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็มี antioxidant ก็คือต้านอนุมูลอิสระนะคะสำหรับผิวเราที่แบบจะแก่ก่อนวัยอันควรหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ต้านมันไว้ ล็อกปิดดาวหรือว่ากักเก็บความชุ่มชื้นนะคะเดี๋ยวเราจะบีบเนื้อให้ดูนี่โอ้บีบเยอะเกินจริงๆแล้วไม่ต้องเยอะขนาดนี้แต่จะให้ดูเนื้อเขาไม่ได้เจ้มจนมาก แก้วคิดว่ากำลังพอดี เขาจะมีตัวเม็ดบีดนะคะ เล็กๆอยู่นะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะ ก็เดี๋ยวทา ไปนะคะ เหมือนทาครีมบำรุงปกติเลย หน้าเราเป็นปกติ ให้ทั่วใบหน้าและลำคอ ก็จะมาจบคลิปนี้กันนะคะ ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเขามี2ตัวนี้ด้วยนะคะ คือเขาไม่ได้มีแค่ตัวบำรุงหน้าเขามีตัวเจลอาบน้ำด้วยนี่คือ Body Cleanser นะคะ ก็ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Ready to White Body Lotion นั่นเองนะคะ อันนี้คือจะบอกว่าหอมแอบหลงแอบชอบนะคะ เนื้อเขาแบบซึมเร็วแล้วแก้วรู้สึกว่ามันจะปรับให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะ คืออันนี้อาจจะบีบมาเยอะเกินก็ทาสองฝั่ง เดี๋ยวทาฝั่งนี้ให้ดูก่อน อันนี้บีบเยอะเกิน ก็เนื้อซึมเร็ว แก้วชอบตรงนี้ เดี๋ยวแก้วจะเอาตั้งไปใช้ เพราะปกติแก้วไม่ค่อยทาตัวเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยอินกับการดูแลผิวตัว ผิวหน้านี่เราบ่ยั่นแต่ตัวแก้วไม่ค่อยได้ทา อันนี้นะคะก็คือไม่ใช่บีบีตัวขาวหรือว่าอะไรนะ แต่ว่ามัน คือมันหอมมากเลยยู คือมันจะช่วยให้แบบทาแล้วก็ กระจ่างขึ้นมานิดนึงอ่ะ อย่างที่ดูอย่างที่เห็นที่แขนนะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวทาอีกข้างหนึ่งเนี่ย คือมันไม่ได้เป็นครีมที่เป็นตัวขาวนะ คือมันซึมไปเลย แต่ว่าแกไม่แน่ใจว่าเขาทำยังไงที่แบบว่ามันดูกระจ่างขึ้นเลยหลังทา เป็นไง เป็นไง ปิ้งวับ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 เลยนะคะ แล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากพกพาได้นะคะ แล้วก็แพคเกจจิ้งแก้วชอบการออกแบบของเขาหวังว่าทุกคนจะถูกอกถูกใจ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก้วนะ ขอให้มองข้ามนะคะผมที่ไม่ได้สระของเจ๊ไปนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอนะโอ้โหมือไม้เยอะไปหมดเลยเนาะ เป็นคนเยอะ เป็นคนเยอะต้องขอโทษด้วยจริงๆ วันนี้ลากันไปแล้ว เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย